ซึ่ง ดูแลยากที่อื่นก็ทำมานานแล้วแต่บ้านเราเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มออกผลผลิตกัน นะครับเท่าที่ผมทราบนี่ก็จะมีซับเปิบมีแถบอำเภอวังโป่ง มีชนแดนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าวันนี้ ภาพรวมของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเริ่มชัดเจนแล้วก็ ยอมรับในกลุ่มว่ารสชาติไม่แพ้ จังหวัดใดในประเทศไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นของวังหินของซับเปิบของท้ายดงมีเงาะมีทุเรียน มีลำไยนะครับซึ่งก็เป็นผลผลิตที่ ผลผลิตใหม่ ของเพชรคลัสเตอร์ นะครับเดินไปพร้อมกันแล้วก็จะทำให้มันพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น นะครับมีอะไรก็ยินดีนะครับยินดีเพราะว่าผมคิดว่า
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่าน เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ผู้แทนราษฎรนะครับท่านผู้บริหารอำเภอแล้วก็รวมทั้งจังหวัดที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ทางในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรเครือข่ายของกลุ่มนะครับก็ เจอแต่เขาตั้งชื่อลายว่าลุงช้างนะครับงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา พบปะแล้วก็นะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ลุงช้างก็บอกอย่าให้พูดถึงเรื่อง เนี่ยนะครับ GI ซึ่งมันเป็นเครื่องหมายรับรองในเชิงคุณภาพนะครับก็โดยเฉพาะในการเข้า ตลาดอย่างเมื่อครู่ทางลุงช้างก็บอกแล้วอยากจะ
ต้อง10,000 ล้านใช่ไหม อาจารย์
อ่าพูดง่ายๆไม่เกิน50หรือ60%นะ แต่พอมีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันลดต้นทุนทั้งหมดเลย
ใช่ครับมีแหล่งน้ำมันดี
เรื่อง ส่วนตัวผมตอนเนี้ย พื้นที่ประมาณ 200-300ที่มีแหล่งน้ำ <laughs> ส่วนลูกไร่ถ้ามี ใครสนใจก็เอาผมมาเนี่ย ตั้งที่ใน ลูกไร่ประเทศนะ ชอคือชื่อชัยยันคือชื่อชวนพิษแฟนผมแล้วก็ชอก็คือชนแดนข้อดีข้อด้อย แล้วก็มาศึกษาแล้วก็จนได้ข้อยุติว่าต้องทำต้นพันธุ์ผลิตต้นพันธุ์ให้รองรับกับเกษตรกร นะครับ ที่วันนี้ผมได้รวบรวมแหล่งผลิตต้นพันธุ์ตั้งแต่ที่เบตง เรื่องของต้นพันธุ์มูซันคิงเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่เอามาเพาะต้นกล้า ผมไปรวบรวมที่จันทบุรีเจ้าที่เขาทำเป็นมืออาชีพ 45 มีแอดมินก็ 062 338 0307
ไบโอเทค 99 จำกัดนะครับ ผลิตภัณฑ์โดสครับ สำหรับโดสเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะรู้กันในนามของออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัท SP ของเราเนี่ยทำการตลาดนะแบบเขาเรียกว่าเปิดคลังสินค้าไปทั่วประเทศเลยท่านรองครับอันเนี้ยปลูกไว้ทำไม จะทำรีสอร์ทเนี่ย
รายได้ของประเทศไทยตอนนี้มากสุดก็คือ 1.5 แสนล้าน ซึ่ง ใช้พื้นที่น้อยก็ที่ให้ผลตอบแทนสูงก็คือทุเรียน หากวันนี้จุดประสาน แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ ศึกษาเรื่องของ การปลูกทุเรียนจนกระทั่งถึงขนาดขายผลผลิต
你好，我是阿富，我的名叫阿富。现在我就是来这个村啊，就是来看这个香蕉。现在来这里来找一点学问，就是来投资，像一个来投资啊，来投资这个，然后来找这个来这个村子来找学问，就是因为我们中国那边需要这个香蕉啊，香蕉缺，然后我们就来找这个，就是叫一个大叔吧， <laughs> 叫大叔，就是叫他介绍我们，然后支持这里村子的人，然后叫他摘那个香蕉，然后就是说我就是来收买吧，然后再送。
ลง ท่านใช้ชื่อภาษาไทยว่ากนกพันธ์
ปรัชญา
ปรัชญา
หิรัญสกุล
หิรัญสกุล ได้มาส่งเสริม ให้ชนแดนหรือเพชรบูรณ์เนี่ย ปลูกทุเรียนให้มากมากที่สุดเพราะว่าจีนยังต้องการอีกมหาศาลแล้ว
ไม่ค่ะ คือเราจะมีการเพาะเองที่นี่ด้วยค่ะ
อ๋อเพาะที่นี่ใช่ไหมครับใช้เม็ดเพาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุเรียนขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดเราลงเมล็ดแล้วเราก็มาเสียบยอดอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม อืม
ออกมาทำทุเรียนค่ะ เพราะว่าที่ชุมพรเป็นแหล่งผลิตทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วค่ะ ค่ะ
ชุมพรเนี่ยนะ
ใช่
พันธุ์อะไรครับที่ดังที่สุดที่ชุมพร
ถ้าเป็นทุเรียนตลาดก็จะเป็นหมอนทองค่ะ แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่สามารถส่งเข้าออกจีนได้ตอนนี้ก็คือมูซังคิงกับหนามดำค่ะ
ไม่ต้อง ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะ
แหม มันเก็บ
นี่เราจะสังเกตง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าระบบรากเดินดีก็คือจะแตกยอดดีค่ะ จะสังเกตง่าย
อ๋อรากเดินดีนะ
ใช่ค่ะ ถ้ารากเดินดีเราจะดูที่ระบบยอด
ช่วยได้เยอะ
อยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลค่ะ
น้อง
อร่อยอยู่ค่ะ
มันก็น้องๆตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะเป็นสายพันธุ์
แล้ว ประเภท
ต่างกันตรงที่ว่ากติกาจะเป็นสั้นคมหน่อย ค่ะ แต่ว่ามันแต่อันนี้จะยังไม่เยอะ
เปลี่ยนผ่านเป็นทำเกษตรแล้ว
เลิกแล้วเลิกทำโซลาร์เซลล์แล้ว
ชื่อป้าหรือ
ถ้าหนึ่งมันมากกว่าไง โป้แหละ เพราะว่านิ้วเดียวเขาไปจำนำไม่ได้
ท่านพิสารให้ผมตั้ง
หมื่นล้าน เดี๋ยวนะนิ้วโป้ก่อนครับนิ้วโป้ก่อนเดี๋ยวนิ้วชี้
น้องจะ